สองสามสี่นะครับนี่คือที่จันทร์ตะวันสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนเย็นเย็นเย็น ใครอยากได้ยินผมก็ค่อยไม่ต้องไปเสือแล้วนะมาเสือที่ไหนเล็กกูดนะเดี๋ยวไหนเล็กกูดจัดต้องไงนะครับนี่ตัดรอบเลยตอนนี้ นี่แบบนี้ไม่ดังนะครับไม่ดัง อันนี้ไม่ดังนะมันจากบ้านบางคนว่าดังดังดังไม่ดังนะแบบนี้ไม่ดังนะครับนะผมไม่เจอ
สวนจะอยู่ในในอยู่ในสวนปาล์มนะครับ
ผมไม่เจอนะครับผมไม่ดัง
อยู่ในสวนปาล์มเลย
เดี๋ยวพาเดินแหลกก่อนมันเนียน
มันจะเป็นแอ่งน้ำด้วยนะครับ
ผมก็ไม่
บอนมันชอบนะครับ
ในรถนี้ผมต้องเจอเองนะครับ สะอาดนะครับสำหรับตอนนี้ที่สะอาดเลย นี่สะอาดเลยเดี๋ยวข้อข้อเดินดูก่อนเดินช่วงก่อนเลยสภาพเนียนไม่เลยครับเพราะว่าคนที่ว่าเขาไม่กินเวลาเขาห้าเขาห้าเบลอกันเนี่ยห้าแบบนี้กับเวลาห้าไม่เป็นห้าเอ็กเลย คนไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจกันกับเรื่องเนี้ยห้าได้ทีเดียวก็จบเลยเห็นไหมฟังนั่นเลยครับฟังนั่นเลย นี่ตรงนี้เป็นกอที่สวยที่สุดนะครับของส่วนนี้คือกอนี้เลย แต่ผมได้ตัวเทปไล่ๆตัวคือตรงนี้เลยครับปลายโคนปามโคนนี้แหละ นี่ตอนนี้เนียนหมดแล้วนะครับพังหมดแล้ว ไม่เลือดแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ใบตัวครับใบตัว ไม่ตื้อแต่ว่าถ้าว่าพอตีเอินเม็ดมันก็เป็นผลดีก็เอไหนเล็กกูด พอไหนเล็กกูดมันยังประมาณเท่านี้อีกสองทีก่อน <laughs> ซึ่งแต่ว่าเม็ดกับใบตัวเลยครับ พอเม็ดกับใบตัวแต่เหมือนแต่ผมบอกกันแล้วว่าราคานะครับราคาที่ทำไมราคาที่ว่ามันไม่เหมือน มันเหมือนกันเดี๋ยวผมผมผมตอนจะแบบผมขายอยู่แบบนี้เลยครับเขาบอก นะครับขอผมเลือกของดี คือผมต้องก่อนเพื่อนตามใจไอ้เรื่องนี้กับแต่ว่าเป็นของขวัญเตรียมนะผมต้องก่อนเพื่อน กะเล่วิธีการห้าก่อนแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งเนี้ยแม้แต่การส่งไม้ที่นี่ส่งกันปลื้อ นี่ผมฝากถึงชาวบ้านนะครับถ้าไม่ดีนะถ้าไม่ดีอย่าทำให้การดำปัตตลุงตกต่ำอีกครั้งนะครับเพราะตอนนี้การดำปัตตลุงมันอยู่หัวหัวตารางเลยนะครับนะ คือคืออย่าให้ตกต่ำอีกครั้งตกต่ำในที่นี้ก็คือหนึ่งในรูปแบบการส่งซ่อมไอ้การการันตีที่ว่าดังถูกใบหญ้านะผมบอกกันนะครับว่าหญ้านะ ชาวบ้านควรเตรียมหญ้านะครับหญ้าการันตีว่าดังถูกใบนะครับเพราะของคุณไม่ได้ดังถูกใบนะครับนี่คือไส้พันเทของการดำปัตลุง ไส้พันเทของการดำปัตลุงนะครับดังไม่ถูกใบนอกจากว่าเป็นตัวดังตัวสเต็จริงๆ ผมบอกเลยติดปากเลยนะครับนี่ผมไม่เคยบอกเลยว่าการดำปัตลุงดังถูกใบนะครับดังถูกต้นแล้วผมบอกว่าดังถูกต้นนะครับอยู่ที่ว่าขึ้นมาใบไหนเพราะนี่คือไส้พันธุ์ปกติของเราแล้วนะครับตอนนี้คือไส้พันธุ์ปกติของการดำปัตลุงแล้วผมผมศึกษาได้ถึงจุดนี้แล้ว เอ๊ที่ผมบอกว่าทำไมราคามันจึงถึงอยู่อยู่มากนะครับถึงไส้รุ่นค่ายพวกค่ายอยู่การเราตอนนี้อยู่ที่ประมูลก็ยังอยู่การนึงเฉลี่ยเป็นพันเลยนะครับเฉลี่ย การประมาณหนึ่งพันบาทเลย ทำไมถึงอยู่ได้เพราะว่า มันให้ดูไอ้ล้านมา มันให้มาดัง ซึ่งดังในที่นี้เกิดว่ามันสะเทียนมาจากตนมีราคาเลยครับเพราะ ผมบอกตามประเทศนะครับตามประเทศมีตามนี้แหละสวัสดีทั้งแสนคนครับมาเร็วจังวันนี้นะครับคนเร็วจัง อ่าคือคือคือมีตามนี้เลยครับทางประเทศไทยเลยนะครับทางจักรวาลนี้ก็ได้มีตามนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับนาสถานีนาจะเม็ดเป็นต่างการเร็วนะครับน่าจะเม็ดเป็นที่ต่างการเร็วพอเลยคือประมาณสามรถยนต์ที่ค้นกันนะครับนะ สุดยอดเลยเลยคือพวกก็ไปตามก็ว่าก็มาจากไหนกัน ปกติผมจะตามเลยกับว่ามาจากจังหวัดไหนกันเอ้ยแต่ก็ว่าสตูลเอาเลยครับสตูลที่ล้างปลาบอนดำมาเล็กมั้งไงใช่ไหม ปลาบอนดำสตูลมาเล็กมั้งไงนี่ดังไปครับนี่ดังไป ดังไป หรือยังไม่ใช่มาร์กไม่ใช่มาร์กนะครับที่ดังตอนนี้คือไม่มาร์กเลย ผมจะดูเลย อ่านี่ตอนนี้ก็ช่วยแต่ไม่กับซี่ซี่นะครับนี่ตอนนี้ก็ช่วยแต่ไม่กับนี่ตัวนี้มานี่ก็เดินเหยียบไม่เลยนี่เห็นไหมครับ เหยียบไม่เลยเหยียบเนียนไม่เลยตอนนี้ ซึ่งผมมีเสือเปลือกกับแบบนี้เอาไม่ได้ครับคือผมมันแต่ว่าผมไม่เอาแบบนี้คือนึง มันมีการฮักเห็นไหมมีการฮักกล้องใบ มีการห่อมีการฮักกล้องใบถึงบอกเอาไปแล้วมีปัญหา ถึงบอกมีปัญหากล้องไหนเล็กกูดไหนเล็กกูดเทิร์นหมด ถึงบอกมีปัญหาถึงจบเลยครับจบเลย ก็ผมจะเลือกแต่ตัวสะอาดนะครับตัวนี้ซี่ไม่จัด ตัวนี้ซี่ไม่จัดนะครับเพราะว่าเมื่อที่ผมบอกกันแล้วชาวบ้านก็ว่าไม่ใช่ว่ามันผมมันผมนี่ผมต้องลองผมต้องลองเดินไปหมดนะ แต่ชาวว่าชาวบ้านก็ว่าก็ว่าแบบเนี้ยว่าแบบนี้ <laughs> อ่ามันเอ็ดเลยนะครับผมบอกกันนี่ตาญาหลอกคนเนี้ยแควกกันปะเนี่ย นะครับ คือบอกปบด่างห้าตีนเหยียบฮักทะเลแต่ว่ากระคุดมาใกล้นะครับอันนี้มันจะทำให้การดำปัตตลุงตกทำอีกครั้งถ้าทำแบบนั้นนะครับผมการดำปัตตลุงเพราะมันผมบอกเลยว่าเคยตกไปรอบนึงแล้วนะครับตกปล่อยเลย ตกเพราะว่ามันไม่ดังเห็นไหมพอขึ้นมาถึงตอนนึงบางที่ดังใบลุดใบบางที่ลุดไปจ้องลบมาดังใบหนึ่ง มันคือสายพันธุ์เสถียร คุณต้องไปทำไปลายเพื่อให้ได้รู้ มันจะง่ายอย่างผมบอกนี่คนลอยเรือเรือลบไปออกเลยแล้วนะครับน่าไปตั้งกับข้าวกันเลยแล้ว ผมไปบอกช่วยตอนที่นี้ นี่ตอนนี้น้ำเม็ดเลยแล้วในช่วงนี้ นี่ผมให้เล่เผื่อว่าเพราะมันเดี๋ยวเอามาท้ายเผื่อจดบันทึกกัน จดบันทึกว่าการดำปัตลุงแต่ละเดือนการเปลี่ยนแปลงของการดำปัตลุงอยู่อย่างไรนะครับในธรรมชาติ นี่ที่จริงเดือนเนี้ยจะเป็นเดือนที่ว่าการดำปัตลุงสวยที่สุด เพราะว่า อะไรก็เรียกฝนฝนแดดก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าไม่มีฝน ทำไมช่วยที่สุดตอนนี้นะครับเงียบมาแล้วเงียบมาแล้วนะครับ จบเลยนะครับตรงนี้เงียบเงียบสุดๆแล้ว ผมเห็นตอนช่วยอยู่ตอนเดียวอ่านี่นะครับนี่ก็ช่วย นี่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 ปันนี้ก็ช่วยช่วยนะ ช่วยช่วยนะครับปันนี้ก็ช่วยช่วยช่วยแกนได้อยู่เลยแหละแกนได้อยู่เลยแหละ เดี๋ยวคอยไปเล่กับบอลน้ำสตูลได้ได้ได้ครับพี่ฮาริฟะได้เลยได้เลยเอาบอลดำสตูลมาเลย ผมป้ามาคุดเองไปเองของผมกันนี่ นี่ตรงนี้ก็เป็นคอที่ว่าให้เก็บผมไล่ตอนเลยตรงเนี้ยให้เก็บผมไล่ตอนเลยนะครับตอนนี้เนียนสุดๆแล้ว อืมได้กล้องกับแบบนี้ ไม่ใช่ได้กล้องไอ้ไรนั่นได้กล้องตังที่ว่ามันพูดไปตังอยู่ในดินเลยนะผมบอกต้องกำทั้งหมดนะครับ นี่เปิดทีตรงนี้ตั้งสี่เดือนนี้ผมได้เกตสองล้านเลย นะครับ ตรงนี้แหละ เกตสองล้านเบียร์เลยเห็นไหมจากคนจนจนนะครับถ้าเราลืมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสมันก็ได้นะ มันดังจริง มันดังไม่ใช่นะครับสำหรับผมคือตอนนี้ผมไม่ได้เอาไปข้างครับ ผมชื่อดังไม่ใช่อ่านี่แบบนี้ผมเรียกว่าเขี้ยวตะวัน นะครับเนี่ยที่ผมเรียกว่าเขี้ยวเสือตะวันผมเคยมีตอนนึงนะครับที่ว่าเขี้ยวปันเนี่ย ถึงเลยถึงเลย คือต่างสองฟังสาวกันเลยผม คิดถึงพี่บ่าวจังไอ้ยาผมไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลยคืนขับรถถึงมาดึกเลี้ยวถึงไหวเลยตกลงไม่ได้เลย จบลาว นะครับเนี่ยวันนี้กลับมาเร็ววันนี้กลับมาด้วยการมามามาเลส่วนก่อน มาเลส่วนการดำปัตตลุงนี่คือที่ที่อยู่ตามธรรมชาติของการดำปัตตลุงเลยนะครับเนี่ย ที่อยู่ตามธรรมชาติมาการดำทั้งหมดเลยนะครับในนี้คือการดำทั้งหมด แต่ง่ายที่สุดแล้วแหละพอมาเอาแต่ทำประเทศไทยส่วนนี้ง่ายสุดครับตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็ก็หมดแล้วนะครับเนี่ยหมดแล้วหมดแล้ว นี่ผมข้าวหาก็ไม่ไม่เดียว ที่ผมว่าบางต้นดังสุดดังสุดต้นดังสุดต้น ดังสุดต้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็อยู่บางต้นเชื่อมันน้อย ถ้าเชื่อมันน้อยมันก็ก็ปัญญาก็เรียกว่า ความเสถียรที่ให้รู้กันมันน้อยนะครับนี่ผมจ่ายสองกลองเลยมานี่มีสองกลองเลยนะผมบอกเดี๋ยวผมจะทำลง YouTube กันนะครับ <laughs> เห็นไหมว่านี่ผมมีทีมงานนะครับไม่ใช่ทำคนเดียวแล้ว มีทีมงานนะครับนะมีเงียนไม่เลยครับ นี่ก่อนนี้ผมเว้นแม่มันวาย นี่ก่อนหมดสัญญานะครับนี่ตอนตรงนี้เลยผมผมผมเว้นแม่มันวายพอแม่มันใจลูกดีมากตอนนี้ สุดท้ายไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับแม่มันน่าว่าเขาคุดไปกันเลย ความสัตว์เราก็พวกนี้ มันเป็นนี่นี่ลูกลูกครับเนี่ยลูกลูกติดตรงขึ้นเห็นไหม เนี่ยเนี่ยลูกลูกเดี๋ยวขึ้น นี่ตรงนี้ก็เป็นกอตะวันอีกกอนึงนะครับแต่นี่เอาไม่ได้สักใบสิเอาไม่ได้สักใบสิ ไม่ได้สักต้นที่ พอดังยิบดังอุ้ยผมบอกแล้วผมไม่เอา บางต้นคือว่าดังดังแค่ได้เลยแต่ว่าใบมันถึงตัว ซึ่งเพราะว่าใบมันถึงตัวผมก็ไม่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 นั่นไม่ ไม่ได้เอาไปใช้เพราะว่าพอนี่เพราะว่าผมคุดนะคุดถึงเอาไปใส่กระถางมันมันจะจะก็เรียกว่าสุดคือมันมันจะหดตัวเดี๋ยวนึงคือพักร่างกายของเขาอะครับคือตอนไม้มันจะพักร่างกายของเขาพอเราเพิ่งเปลี่ยนกระถาง ซึ่งเดี๋ยวเขาจะกลับมา เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาแต่ว่าก่อนที่เขากลับมาใบที่ด่างย้อนเขาจะทิ้งเลย เพราะใบละใบที่ด่างนั้นมันเราขุดไปจากธรรมชาตินะครับมันจะทิ้ง นี่พี่ นี่ผมบอกบอกเตอฟี่ถึงสัตว์นั้นให้คนเลยบอกเตอคุยถึงบอลตะปีนี่กันนะเป็นลุงเวนี่ เห็นไหม นะครับ หน้าก็ไม่ได้ล้างที่ผมเพิ่งดอกขึ้นดอกขึ้นกลัวแซงไม่ป้อเลยเดี๋ยวมาเลย เนี่ยเห็นไหมนี่ที่มันผมนะครับพอเดินถึงเดินอย่างอย่างเบาๆไม่ใช่โลนี่เขาแควกกันเนียนตึ๊ดๆเลยครับตอนนี้ ตรงนี้จากที่เราเก็บได้วันสิบตนนะครับก็เหลือวันตนต่อไปก็ไม่มี พอไม่มีก็ใบตัวเลยครับทีนี้ราคาก็อัพเกรดสูงขึ้นมาแล้วซึ่งปีปีใกล้ที่ผมบอกว่าสื่อของผมไม่เล็กนวล ทำจำนวนไว้เลยครับ ทำจำนวนไว้เลยนะครับ ปีปีได้ขายกันเต็มทีในรอบนี้ ครับ มาอันนี้ไม่ใช่ตุ้งหยาบแทนตุ้งมือตุ้งมือ ตุ้งมือพี่วีละมัน วางนี่ใช้ตุ้งมือนะครับมือสวยไม่แล้ว มือสวยไม่แล้ววางนี่ใช้ตุ้งมือแล้ว นี่ดังอยู่เป้ครับเห็นไหมดังนี้ดังอุ้ยดังอยู่เป้ การนำแบบนี้ผมมันถ้าว่าเลี้ยงแห้งได้เนี่ยดีนะเพราะว่าหรือว่าเลี้ยงน้ำนะครับพอเลี้ยงน้ำมันการมันอ่อนการมันนวล แต่พอเลี้ยงแห้งมันผมศึกษาจากกองผมนะนี่ผมก็เลี้ยงมาแค่ห้าเดือนเลยนะครับสำหรับเอง นึกว่าหัวเหยียบ เอ็นเตียนจังไม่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 หมดสัญญากองผมหมดสัญญา ซึ่งพอผมบอกกันเลยว่าถ้าว่ากองผมหมดสัญญาชาวบ้านก็มาเองก็ไม่รู้กันซึ่งก็ผมก็ไม่รู้เวลาเขาห้างก็แควกเนี่ยครับก็แควกอย่าง <laughs> นึกออกยังไหมนึกออกยังไหมผมก็แควกมันนี่ซึ่งตอนนึกออกแต่เมื่อหน้าเฮ็ดมันนั่นนะครับเหยียบหัวมันเนี่ยปืดๆแล้ว เอาเลยเลยครับไอ้พวกนี้แข็งออกกันลมผมบอกเลย สวัสดีหนึ่งเส้นคนกับหนึ่งเส้นคนสามครั้งแล้วก็ตอนที่ต้นเหมาเลย กลับมาเลยนะครับขับรถมาตีก้นเกียมเลยพ่อไม้ครับเหมาเลยเหมาเลยตอนหน้าลอยพ่อไอ้ยะ <laughs> ดีดี ไก่เอ็ดผักบุ้งมังไก่เอ็ดผักบุ้งมังครับผักบุ้งหอไหม ทีวีของพี่วียังไม่ได้ส่งนะครับเนี่ยผมมาหาต้นไม้ นะต้นไม้เจ๊มีต้นแต่ว่าตอนเห็นเอ็ดไปขึ้นก่อนนั้นมันเริ่มวาบน้อยๆนะมันผมบอก พอเริ่มวาบผมว่าไม่งอผักบุ้งนะครับผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งดังมาก มีดังมากกับผักบุ้งว่า ผักบุ้งกับไม่ดังไม่ดัง แต่ใจยังแรงเลยหรอกนี่ คือคือคือถ้าว่าทำลองเดินแหวน ไม้มันก็เลื่อมา ไม้มันเราเราอยู่จุดห้าได้มานะครับ ซึ่งนี่โบนี่จะทำไมที่ดังสวยเดี๋ยวนายเล็กพูดไม่เอาไปค่ายนี่ผมผมแนะนำเลยนะ ครับ อ๋อนะครับนัวนัวกล้องดีผักไตโลนะกล้องดีผักไตโลนะครับนะกระถมกระถมการแดง <laughs> ห้างกลางเรียบร้อยผมบอกไงนะ ตอนนี้ก็อยากได้หินบุกก็ก้อยนะครับกล้องไหนเล็กคูดมีอยู่ประมาณสักหนึ่งพันกระสอบได้สีมีแบ่งปัน ตักตักลังไม่มาได้เลยนะนี่ผมมันตกสักตอนที่มีตอนตัว นี่ตอนนี้ทำไมที่นายเล็กกูดไม่เอา สีกระสวยนะตอนนี้ใส่ที่ไม่เอา เพราะว่าพอผมเอาไปขุดปั๊บตอนนี้มันเป็นใบหลางเนี่ยใบหลางนี่ใบหยอดของเขาคือใบดี นะครับนี่คือใบหยอด ซึ่งถ้าผมเอาใบหลางนี่ไปบอกผมต้นปั๊บ ใบหลางเนี่ยมันจะลอยเวลามันไปไปไปผักตัวก็เดี๋ยวผักตัวในกระถางกัน เนี่ยมันจะลอย ตอนนาลอยนุ ชื่อว่าอะไรนะตอนนาลอยนุ อะไรนะชื่อว่าชื่อว่า ตอนนี้จังเสียตอนตอมง่ายกับตอนตอมเนี่ยเหล็กพงเอียดเอียดเนาะ ง่ายง่ายตอมตอนนี้ง่ายมาก ตัวเล็กตอมกันเล็กจังที่พี่ นะครับผมไม่กันไม่ได้ผมบอกไอ้ อันไหนก็มีกากวากรัฐบาลกันนะแกเซ็ตแกเซ็ตนะครับหน้าไอ้จ่าบานก็ปลูกได้เต็มทีนักที่ แกไก่เซ็ต ไม่บอกเลยครับ นี่รอบนี้ผมไม่บอกเลยเนี่ยผมปอบปันนี้เพ่ ผมปอบแต่เป็นใบใบก็เรียกว่าใบที่มันมัน ใบมันทิ้งตัวครับนี่ใบนี้ถ้าอยู่ในธรรมชาติอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับแต่ถ้าว่าพอผมขุดปั๊บตัวเดียวเอาไปใส่กระถางนี่ประมาณสามวันใบนี้ทิ้งตัว ใบนี้ทิ้งตัวนะ ตอนต่อมต่ำโซ่บานได้เลยพี่ก๊อตพี่ก๊อตต้นไม่ใจเคยเห็นแต่ตอนต่อมใหญ่แบบเนียนบานก็ปกตินะแต่เล็กตอนต่อต่อด้วยผมบอกอันนี้เคยเห็นมากับอยู่หน้าโรงพักเลยแต่เล็กนะ แต่เล็กตอนต่อมบานผมอยู่หน้าโรงพักเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องจ่ายไม้ไม้อะไรก็เรียกไม้ไฟไม้ไฟต่ำก้าขึ้นไปผมบอก ต่ำก้าขึ้นไปเก็บ